เด้ไปทางใดล่ะเด้ขึ้นสูงๆเนี่ยลูกพี่ เอา
เอ็มเบิ้งนี่เอ็ม
ถือจนล่าแล้วมั้ง เออเดินไปทางนั้นแหละให้เห็นโอ้ ไปทางนั้นแหละใช่60 นัดเด้อมึงจะเฝ้าวางเด้อ ลูกอันองค์มันสู้ เจม
เดี๋ยว
เดี๋ยวได้มาดูสิมาดูสิ
จุดฟังนี่ครับ
บ่เคยปล่อยความอย่างแค่ตีเกิดมาที่60 ปีเลย
ย่าน ย่านที่สุดเลย
มาจับพ่อกับแม่จับแล้วก็ปล่อยมันกัน ให้ไล่ไฟให้มันทั่วก่อน ถ้าไฟบ่ทั่วมันบ่ลอย
แม่จับมันเครื่องนี้จับ
จับคนละฝั่งให้เรา
เอาลงเอาลงเอาลง
เอาลงเอาลงจังไหน
เออ
เอาเข้า <laughs> จับเอา
เออเดี๋ยวมันก็ฟู
รอจะเฝ้าปล่อยเด้อให้มันใหม่ทั่วก่อนอากาศมันเข้า
แม่พ่อต้องจับ
กระดาษมันติด มันบ่ใหม่
บ่ใหม่ดอก
บ่ต้องยกบ่ต้องวางดอกมัน
เดี๋ยวมันสิปล่อยของมันเอง
ครอบครัวผู้ขาลูกหลานเลนหล่อนบริวารกัน
นี่มันพร้อมไปแล้ว มันพร้อมไปแล้ว
ปล่อยไปลูก เอาปล่อยกำลังปล่อยมันเบิ่งเนี่ยปล่อยได้ไปเถอะ
ไปล่าง
โคมไฟที่จะโคมไฟ
ปล่อย
ขึ้นบ่เอาขึ้นบ่เอา ขึ้นไป ขึ้นไป อากาศมันทันได้พอไป
เอา
ไปแล้ว
มันที่ไปหรือเนาะ
ไปแล้วโคมไฟยายลำ
ตกใส่หลังคาเด้อไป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 
หลาน
เขาไปเด้อพุ่นอ่ะไป
ไปแล้ว
เขาไปทางพูดเจ้าของที่ไปทางพี่ดิ
ล้มเดี๋ยวล้มมันก็ผ่านไป ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายดิบ๊ายบาย